สวัสดีค่ะ พี่แตงกวามาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura นะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดโรงงานนี้กัน ซึ่งก็เป็นโรงงานในเรื่องไส้กรอกมรณะเมื่อวานนี้เอง สำหรับโรงงานนี้ค่ะจะว่าเป็น prop จำลองก็ไม่เชิง เพราะว่ามันสามารถทะลุเข้าไปได้อยู่เหมือนกัน ก็อย่างที่รู้ค่ะด้านในจะไม่มีอะไรเลยเหมือนโรงงานร้างมีแต่เงินให้เราเก็บเท่านั้น ดังนั้นนะ เรามาเสกให้กลายเป็นโรงงานขึ้นมาจริง ๆ ดีกว่าค่ะ และนี่คือเลข ID ที่พี่สร้างแล้วก็แชร์มาจากโทรศัพท์เครื่องเก่าค่ะ ได้เวลาใบ้หวยแล้ว 981643920900643 อันนี้ไม่ใช่การอัปเดตของตัวเกมแต่อย่างใดนะคะ เป็นการใส่ ID นะจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน ข่าวดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทาง YouTube ได้ตรวจสอบช่องพี่ว่าผ่านไปตามเกณฑ์เรียบร้อย และพี่ก็ได้ confirm order ในการรับโล่เงินแล้วนะ เร็วๆนี้เราก็จะได้เห็นโล่เงินกันแล้วค่ะ ไปค่ะคุณแดเนียลเข้าไปสำรวจโรงงานกัน เข้าไปสองคนงั้นก็เอาเป็นโซฟาตัวยาวแล้วกัน ก่อนอัดคลิปเนี่ยพี่ลองใส่ชุดอลิสแล้วก็มาพังประตูโรงงานดูแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรเลย ยอมใจว่าประตูโรงงานนี้แข็งแรงแล้วก็แน่นหนามากค่ะ เอาล่ะผู้โดยสารพร้อมแล้วค่ะ เข้าไปสำรวจโรงงานกันเลย หายเข้าไปแล้วนะคะ ใครที่เคยเข้าไปเนี่ยจะรู้ว่ามันเด้งออกง่ายนะ ต้องระวังนิดนึง โอเค อยู่ด้านในโรงงานเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาไปกันคุณแดเนียล พวกเครื่องจักรในโรงงานนะคะ จะบอกว่าพี่ดูจากแบบนี้แหละแต่ว่ามั่วๆเอา เพราะว่าพี่สร้างของพวกนี้ไม่ค่อยเก่ง ถ้าจะให้ดีนะน่าจะเป็นน้องๆผู้ชาย เพราะว่าน่าจะถนัดการสร้างของพวกนี้มากกว่า ก็แบบทำออกมาพอได้พอประกอบฉากได้อยู่เนอะ ยังได้ feel โรงงานอยู่ อ่ะสังเกตได้ว่าบางมุมเนี่ยก็จะล่องหนด้วยนะคะ อันนี้คือข้อเสียของด้านในนี้ สีแดงคือสายพานค่ะ ผลิตอะไรออกมาเนี่ยมันก็จะไหลๆไป นี่แหละค่ะที่พี่บอกว่ามันจะเด้งออก ดังนั้นคำเตือนนะคะ อย่าเดินชิดขอบมากเกินไป และที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ พี่ก็ใช้เวลาสร้างไม่นานเท่าไหร่หรอก เพราะว่าใช้วิธีลัด ก็คือเวลาสร้างเนี่ยเราสามารถก๊อปได้ใช่ไหม พี่ก๊อปเป็นชุดแล้วก็วางเลย บริเวณนี้ก็จะมี shelf สแตนเลสค่ะ เหมือนพวกโซนคลังเก็บสินค้า และที่เห็นเป็นห้องแถวนั้นนะคะ แน่นอนคือห้องน้ำของพนักงาน เป็นห้องน้ำแบบนี้ค่ะ เหมือนกับสถานที่สาธารณะทั่วไป มาค่ะ อีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้เดินไปก็คือห้องของเจ้าของโรงงาน ที่เมื่อวานนี้ตัวเอกที่ชื่อพิกุลนั่งทำงานนะคะ ก็คือห้องนี้นั่นเอง โดยห้องนี้เราสามารถนำตัวละครมานั่งได้อยู่นะคะ แต่ถ้าชิดขอบมากไปเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ท้ายคลิปแล้วค่ะ และนี่คือการปิดเปิดโรงงานนี้นั่นเองนะคะ สามารถนำไปรีวิวไปประกอบฉากได้หมดค่ะ แค่ให้เครดิตช่อง Lovely Sakura ทวน ID ให้ค่ะ 981643920900643 สำหรับแม่มดฟ้าใส EP ที่ 5 อีกราวๆ 3 ชั่วโมงค่ะ ก็คือช่วงค่ำอย่าลืมติดตามรับชมกันนะ และฝาก FC ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย